อันนี้นะครับก็ เรามาชมนะครับเรามากราบไหว้นะครับองค์ สมเด็จโตนะครับองค์หลวงพ่อโตนะครับที่วัดบุรีราชนะครับ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับตอนเย็นๆนะครับมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เป็นรูปเคารพนะครับนี่นะครับ ก็องค์สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ ดูกระถางธูปนะครับ กระถางธูปนี้ยังเป็น รูปลายมังกรเลยนะครับ เป็นลายมังกรนะครับสวยงามมากเลยนะครับ สมกับเป็นเมืองโอ่งนะครับราชบุรีนะครับเป็นเมืองโอ่งนะครับเป็นเมืองที่ ปั้นโอ่งนะครับปั้นโอ่งขายนะครับก็จะเป็น ทรงจีนนะครับ ส่วนด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็น พญายักษ์นะครับพญายักษ์พิเภกยักษ์ศรีนะครับซึ่งผู้ปั้นนะครับก็ปั้นได้สวยงามมากเลยนะครับทั้ง ดูทั้ง ชุดทั้ง ตาทั้งอะไรต่างๆนะครับก็ดูสวยงามคมหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็น ป้ายหินอ่อนนะครับเป็นป้ายหินอ่อน พระคาถาชินบัญชรนะครับใครที่มา กราบมาสักการะบูชาขอพรนะครับที่ วัด บุรีราชนะครับนี่นะครับก็เป็น อันนี้ก็เป็นวัดระฆังโฆสิตารามนะครับว่าว่า วัดบุรีราชนะครับก็เป็นสาขาของ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับซึ่งมี ที่เรารู้จักกันนะครับก็จะมีองค์สมเด็จพระพุทธยานโตนะครับพรหมรังสีนะครับ ให้ชมนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับสวยงามนะครับ ใครที่แวะมา เที่ยวนะครับมา เขตอำเภอปากท่อนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับก็แวะมาที่วัดบุรีราชได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับด้านบนก็จะเป็น หุบผาสวรรค์นะครับ เราก็จะเห็นเจดีย์นะครับอยู่ท่าน ด้านบนภูเขานะครับก็จะเป็นสันติเจดีย์นะครับ ด้านบนเป็นสันติเจดีย์นะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังนี้นะครับองค์พระก็จะเป็นพระพุทธ ถวายเนตรนิรพิษนิรพิษนะครับจตุรทิศทั้งสี่นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ชมนะครับซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับด้าน ก็จะเป็นนั่งนะครับนั่งบัลลังก์นะครับนั่งอยู่ต้นตะเคียนทองนะครับ อันนี้ก็คือต้นตะเคียนทองนะครับแล้วก็ เป็นพระพุทธรูปนะครับหรือสมเด็จพระพุทธยานโตนะครับนั่ง อ อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ พาไปดูผู้สร้างนะครับ ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ นี่อันนี้ก็คือมุมข้างๆนะครับมุม อ่ามุมด้านข้างนะครับให้ชมนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับอ่าก็อ่าอยู่วัดบุรีราชนะครับ ตำบลดอนทรายนะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ใครมาทางจังหวัดราชบุรีจะมาแวะอ่ามาเที่ยวมาขึ้นเขาหุบผาสวรรค์นะครับก็สามารถอ่ามาชมมากราบสักการะบูชาขอพรองค์ อ่าหลวงพ่อใหญ่ได้เลยนะครับนี่นะครับ ให้ดูให้ชมนะครับบรรยากาศก็ อ่าร่มรื่นดีนะครับขณะนี้ช่วงเย็นๆแล้วนะครับห้าโมงหกโมงแล้วครับ อากาศก็ เย็นๆแล้วนะครับ องค์สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุนะครับเป็นธาตุ ผู้ที่สร้างองค์พระองค์นี้นะครับเป็นชาว เป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศ อาอากาศหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็ ท่านผู้ชมก็ดูแลสุขภาพ ด้วยนะครับ ให้เดินชมไปเรื่อยๆครับ องค์พระพุทธรูปหรือหลวงหลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็จะมีลานทำกิจกรรมนะครับตรงนี้นะครับก็ช่วง ช่วงเข้าพรรษาหรือช่วงเทศกาลอะไรสำคัญนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับอยู่ลานองค์พระนี้นะครับ นี่นะครับด้านหน้านี้ก็ เป็นองค์พญายักษ์นะครับเป็นองค์พญายักษ์วิเภกยักษ์ศรีนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับก็เป็นลูก นิมิตนะครับเป็นลูกนิมิต หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าลูกนะครับ วัดบุรีราชณสถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นสาขาของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับให้ดู บรรยากาศนะครับมุมกว้างๆนะครับ ช่วงวันเสาร์นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวมาชมนะครับมาไหว้พระมาทำบุญขอพรนะครับ ก็จะ เดินขึ้นภูเขานะครับเดินขึ้นภูเขาเพราะว่าเป็น จุดชมวิวนะครับเป็นจุดชมวิวแล้วก็ชมบรรยากาศนะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ ด้านบนนะครับที่เราเห็นเจดีย์นะครับก็จะเป็น สันติเจดีย์นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ หุบผาสวรรค์นะครับเป็นพระพุทธรูปชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นพระพุทธรูปสีหุบผาสวรรค์นะครับอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับด้านบนที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็น จตุรทิศทั้งสี่นะครับเป็นพระพุทธเจ้านะครับเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็เป็น วัดบุรีราชนะครับสถานที่ ให้เรามาสักการะบูชาขอพรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นฐานบัวนะครับรองพระบาทไว้นะครับ ฐานบัว อันนี้นะครับเราก็ สามารถมาปิดทองได้นะครับนี่ครับรูป ให้เรามาปิดทองได้นะครับมาทำบุญได้นะครับ องค์ใหญ่จริงๆนะครับ